มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่องเจ้าหมีนักเปียโน วันหนึ่งในป่าใหญ่ ลูกหมีตัวน้อยได้ไปเจออะไรบางอย่างที่มันไม่เคยเจอมาก่อน เอ๊ะ เจ้าสิ่งประหลาดนี้คืออะไรกันนะ ว่าแล้วก็ใช้อุ้งเท้าอวบลองแตะสิ่งนั้นดูอย่างกล้าๆกลัวๆ ติง เจ้าสิ่งประหลาดนั้นส่งเสียงแปลงๆออกมา ลูกหมีจึงเดินหนีไป แต่แล้ววันรุ่งขึ้นมันก็กลับมาใหม่ แล้ววันถัดไปเช่นกัน เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จากวันเป็นสัปดาห์ จวบจนกระทั่ง เสียงที่ออกมาจากเจ้าสิ่งประหลาดนั้นฟังดูไพเราะ และลูกหมีก็เติบโตกลายเป็นหมีสีน้ำตาลร่างใหญ่กำยำ เจ้าหมีมีความสุขเหลือเกินเวลาได้เล่นสิ่งนั้น เสียงที่ได้ยินพาให้มันโลดแล่นออกจากป่า ได้ฝันเห็นดินแดนอันแปลกประหลาดน่าพิศวง ไม่ช้าไม่นานหมีตัวอื่นๆในป่าต่างก็เดินตามเสียงมายังลานกว้าง ทุกๆคืน ฝูงหมีจะมารวมตัวกัน เพื่อฟังท่วงทำนองอัศจรรย์ที่เจ้าหมีกับสิ่งประหลาดนั้นบรรเลงออกมา และแล้วคืนหนึ่ง มีเด็กหญิงและคุณพ่อของเธอผ่านมาที่ลานกว้างโดยบังเอิญ ทั้งคู่บอกเจ้าหมีว่า สิ่งประหลาดนั้นคือเปียโน และเสียงที่มันส่งออกมาก็คือเสียงดนตรี เข้าไปในเมืองกับเราสิ ทั้งคู่ชวน ที่นั่นมีดนตรีมากมายหลายชนิด เธอจะได้เล่นแกรนด์เปียโนต่อหน้าคนนับร้อย แล้วก็จะได้ฟังเสียงต่างๆที่ไพเราะมาก จนเธอต้องขนลุกเลยล่ะ เจ้าหมีรู้ว่า ถ้ามันออกไปจากป่าหมีตัวอื่นๆคงจะคิดถึงมันมาก แต่มันก็ใฝ่ฝันอยากออกไปสำรวจโลกภายนอกป่า อยากฟังดนตรีเพราะๆให้มากขึ้น และเล่นให้เก่งขึ้นอีก และหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหมีก็เดินทางเข้าไปในเมือง ชื่อของเจ้าหมีก็โดดเด่นอยู่ตามป้ายไฟสว่างไสว ในเมืองใหญ่แห่งแสงสี ป้ายต่างๆในเมืองเขียนเอาไว้ว่า พลาดไม่ได้กับคุณหมีนักเปียโน แล้วคุณจะไม่อยากเชื่อหูหรือตาของตัวเอง มันได้เล่นคอนเสิร์ตในโรงละครใหญ่ๆ บัตรขายหมดเกลี้ยง ผู้คนจำนวนมากเข้ามาดูเจ้าหมีนักเปียโน ทุกๆคืน เจ้าหมีได้แสดงดนตรีด้วยอารมณ์ที่เปี่ยมล้นและท่วงท่าสง่างาม จบด้วยเสียงปรบมือเกรียวกราว ผู้ชมลุกขึ้นยืนให้เกียรติ พร้อมคำชื่นชมล้นหลาม เจ้าหมีได้อัดเพลงลงอัลบั้ม ยอดขายพุ่งถึงอันดับสูงสุด ได้ให้สัมภาษณ์ลงนิตยสารหลายฉบับ มันได้รับรางวัลมากมาย ได้พบปะผู้คนหน้าใหม่ทุกวัน ไม่ว่าเจ้าหมีจะไปที่ไหนต้องเป็นขึ้นพาดหัวข่าว คืนหนึ่ง เจ้าหมีออกมานั่งมองท้องฟ้าและคิดว่า เมืองใหญ่ เป็นอย่างที่เจ้าหมีคิดไว้ไม่มีผิด แต่ลึกๆลงไปมีอะไรบางอย่างรบกวนจิตใจมันอยู่ มันมีชื่อเสียง ได้รับรางวัล ได้ฟังเพลงจากทั่วโลกมากมาย แต่มันก็คิดถึงป่าใหญ่ มันคิดถึงเพื่อนเก่าทั้งหลาย มันคิดถึงบ้าน เจ้าหมีจึงตัดสินใจเดินทางกลับ มันรีบพายเรือข้ามแม่น้ำ และตรงเข้าไปในป่าอย่างตื่นเต้น มันอยากบอกเล่าเรื่องราวในเมืองให้เพื่อนๆฟังจะแย่อยู่แล้ว แต่เมื่อไปถึงลานกว้างอันคุ้นเคยนั้น เจ้าหมีก็ต้องพบกับความว่างเปล่า ไม่มีเปียโน ไม่มีหมีสักตัว ไม่มีอะไรเหลือเลย เจ้าหมีเริ่มกลัวว่าเพื่อนๆอาจลืมมันไปแล้ว หรือไม่ ทุกตัวก็อาจจะโกรธที่เจ้าหมีทิ้งไป ทันใดนั้นเอง เพื่อนตัวหนึ่งก็ก้าวเข้ามาในลาน สวัสดี ฉันกลับมาแล้ว ฉันคิดถึงพวกเธอมากๆเลย เจ้าหมีร้องทัก เพื่อนหมีสีเทาไม่ตอบอะไรสักคำ แต่วิ่งกลับเข้าไปในป่า เดี๋ยวสิ ฉันขอโทษที่จากพวกเธอไป ช่วยหยุดก่อนเถอะ เจ้าหมีร้อง แต่เพื่อนตัวนั้นก็ยังคงวิ่งต่อ เจ้าหมีถลาวิ่งตามเพื่อนเข้าไปในป่า ลึกขึ้น ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมองเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้มันต้องขนลุก เพราะเจ้าหมีไม่ได้ถูกลืมไปแล้วหรอก เพื่อนๆไม่ได้โกรธเลย ทุกตัวภูมิใจต่างหาก เจ้าหมีเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่ามันจะไปที่ไหน ไม่ว่ามันจะทำอะไร เพื่อนๆก็จะอยู่ที่นั่นเสมอ คอยเฝ้าดูมันอยู่ห่างๆ พวกเพื่อนถึงกับเอาเปียโนไปเก็บรักษาไว้ในที่ร่มๆ รอคอยวันที่เจ้าหมีจะกลับมา ดังนั้นหลังจากเล่าเรื่องราวชีวิตในเมืองใหญ่ให้เพื่อนๆฟัง รวมถึงเรื่องคอนเสิร์ตมากมายที่ได้แสดง เจ้าหมีก็นั่งลงและเริ่มเล่นเปียโนอีกครั้ง คราวนี้เพื่อผู้ชมคนสำคัญเหนือใคร
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ